กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่ อำเภอกันทรลักษ์บ้านผืออีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามื้อเช้านี้คุณป้าเพิ่นได้โทรไปหาพอเที่ยงครับผมว่าคุณยายฝันดี คุณยายฝันดีครับป้าก็ฝันดีว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชม ไปเบิ่งความฝันไปฟังความฝันเนาะไปฟังความไปฟังความฝันจากคุณยายครับว่าคุณยายฝันดีได้เลขตัวใดอาจจะเป็นตัวเด็ดๆหรือว่าสามตัวตรงๆจากงวดที่ผ่านมาก็รอฟังถ่าเบิ่งนำกันครับผม ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านของคุณยายแล้วครับผมเดินทางมานี่ครับบ้านคุณยายอยู่ด้านหน้านี่เนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่กับคุณยายเลยครับผมท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาเจอกับคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันดีครับฝันดี เดี๋ยวเราลองไปฟังเบิ่งกับคุณยายครับผมเพราะว่ามื้อนี้คุณยายออกมานอกบ้านครับ อยู่นอกบ้านเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นว่าอยู่ในบ้านมันฮ้อนฮ้อนบอกคุณยาย
มันร้อน อืม ร้อนแรง
อยู่นี่ก็ยังไข่แน่เนาะผมม่วงเนาะ
พัดลมมันไฟมันบ่ทั่วถึง ก็เลยมานั่งอยู่นี่มันร้อน
อ๋ออยู่นี่ไข่แน่
ไคแน่
ครับผม
ร้อนแรงอืมได้ยินแล้วบ่
เอาคุณยายบอกให้ฟังเนี่ยเป็นจังไดตัวเลขงวดนี้
โอ้ยตัวเลขมันก็คือเก่า
นั่นคือเก่าอยู่แม่นบ่
เก่าคันคันเพิ่นสิตัดสินก็มื้อแลงอืม
ครับ
มื้อแลง
ตัวเก่า
พรุ่งนี้ เลขออกมื้อแลงเพิ่นมา
ครับ อืม
มันสิอยู่คือเก่าบ่อืม
เพิ่นมาบอกบ่หรือว่า
บอก
อืมเพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยเมื่อคืนนี่คุณยาย
เมื่อคืนเพิ่นเพิ่นมาส่องเบิ่งซื่อๆเพิ่นบ่บอกสามตาน่ะ
ครับ โอ้เพิ่นมาหาคุณยายอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวมื้อใหม่มื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อมันจั่งออกเพิ่นว่าอืมเพิ่นว่าอืม
อืม
มันก็บ่บอกแหล้วมันก็มาส่องเบิ่งยายซื่อๆแหล้ว
มาเล่นนำคุณยายซื่อๆบอกยังไงซะ
เล่นซื่อๆอืม
อืม
เอ้ยคุณยายช่องผมบ่ค่อยได้มาตัวเก่าน่ะมันมันตัวใดแน่ยังยัง
แน่บ่ทันรู้บ่
ไอ้ศูนย์สามนั่นบ่
นั่นล่ะสามศูนย์สาม
อืม
กับสี่หนึ่งสี่ศูนย์
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
คุณค่ะ อืม
นะครับยังยังยังบ่เปลี่ยนเนาะยัง
ค่ะ บ่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมถ้าถ้าสิเปลี่ยนนี่คือแรงนี่
จ้า มื้อแลงนี่
อืม
อืม
กันเขาตัวเดิมแล้วก็
มื้อแลง ก็ อืม ก็เข้าตัวเดิมก็ตัวเดิมนั่นล่ะ
ถ้า
อืม
ถ้าถ้าบ่มากก็สิเอาตัวนี้เป็นหลัก
ตัวเดิมเป็นหลัก
แต่ว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะมันหาซื้อยากเลยเด้ <laughs> ดังคัก
โอ้ โอ้
เออ
เว้าดัง ๆ นะคะคุณยาย
โอ้ยเว้าดังปานใดเฮ้ย <laughs> โอ๊ยน้อ
เดี๋ยวสิว่าตะคอกซะอีกแล้วเนาะ เออหลาย
โอ้
F เดี๋ยว เอฟ ซี บ่ได้ยิน
เออเอฟ
โอ
ซี เพิ่นว่าอยากฟังเสียง
้
อืม
เว้าส่ำนี้ล่ะลูกหลา
เพิ่นมักคุณยายคุยม่วนว่าซั่นอย่าสัวกันหลายเพิ่นว่าอย่าสัวกันหลายฟังคุณยายเว้าเนี่ยเพิ่นว่า
เออ
เอฟ ซี
เอ้ย
เอาครับท่านผู้ชมพระเจ้าจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมกะ คุณยายก็บอกแล้วครับว่ามีผู้เพิ่นสามตามีตาทิพย์นั่นเพิ่นมาเล่นนำเมื่อคืนนี่
อืม อืมนี่ล่ะเพิ่นมาอยู่เมื่อคืนนี่
แม่นบ่ครับคุณยาย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นยังพอได้บอกเนาะ
ยังยัง ตัวใดเพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกแต่เพิ่นบอกตัวเก่านั่นล่ะ
คือสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งก็ สามศูนย์สามนั่นล่ะ
ครับสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับยังเป็นตัวเก่าด้วยครับท่านผู้ชมต้องรอเบิ่ง
ตัวเก่า อืม
ต้องรอฟังมืออื่นครับผมมืออื่น
มื้อแลงนี่ล่ะเขาสิมาหา
แม่นบ่
แม่น
โอ้อยากนอนอยู่นี่ได้เนาะมันจะสิได้คลิป
<laughs> นอนเสียล่ะ
บ่บ่ได้ดอกมันต้องเงียบๆให้เพิ่นมาคุยกัน
เงียบ อืม
แล้วก็นั่งเล่นอยู่นี่
อืม
ไว้เพิ่นก็บ่ไหวปานนั้นเนาะเพิ่น
ซ้ำ
อืม
ซ้ำยาย
มาตีสามตี
บ่อย
สิรับดิ
โอ๊ย
สี่พุ่น
พอเรามาเข้าฝันเนาะซ้ำยายสิรับมันสิบ่ได้นอนเลย
อืม อืม แม่นแล้ว
บ่ได้ฝันอีกยากอีกอะ
อืม อืม แม่นติอืม
แต่ว่า
ถูกอยู่ถูกอยู่ดอก
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมถือคักแม่นบ่คุณยายเนาะมั่นใจเนาะ
ถูก
โอ้ดีใจแม่นบ่งวดนี้เนาะ
เพราะว่า ยายขอเพิ่นใส่บุญวันที่สิบเจ็ดนี่
อืม
อืม
อ๋อคุณยายสิเฮ็ดบุญบ้านวันที่สิบเจ็ด
บุญบ้านวันที่สิบเจ็ด
อื
ห่อข้าวต้มวันที่สิบเจ็ดใส่บาตรวันที่สิบแปด
ม ครับผม
อ่า
อื
นั่นล่ะ
ม
พระมนต์พระวันที่สิบแปด
จ้า ตักบาตรยามมื้อเช้า
ครับครับ
ค่ะวันที่สิบแปด
ใส่บาตรวันที่ ที่สิบแปด
ครับ
ค่ะห่อข้าวต้มวันที่สิบเจ็ดค่ะอ่า
ฉันเขาตันมาก็ยัง
นั่นล่ะขอเพิ่น
ใส่บาตรยังมื้อเช้า
บนเพิ่นอยู่
มีความมั่นใจหลายปานใดคุณยาย
มั่นใจแหล้วเนาะอืม
คันเต็มร้อยนี่คือสิ
อือ
ประมาณร้อยห้าสิบพุ่นเนาะ
นั่นล่ะ <chuckles> เต็มอืมอืมนั่นมันขนหัวลุก
คนหัวลุก
แต่ว่าก็แม่นอยู่ครับ
อืมแม่นตั่ว
ท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงคิดว่าเป็นหยังจังว่าจังซั่นเพราะว่าอย่างคุณยายเองก็ได้ไปซื้อ
เพิ่นบ่แพงเดะ เพิ่นซื่อแท้แหน่
ครับ
บ่แพง อืม
อืม
เพิ่นทำบุญ อืม บ่แพง
มีแต่อยากให้เนาะคุณยายเนาะ
ให้ ให้ตลอดน่ะ
เบิ่งแต่งวดก่อนเป็นหยังตีสี่แลนมาบอกย่านมันบ่ทัน
อืม อืม
ย่านบ่ทันตีสี่แลนมาบอกคุณยายว่ามันบ่แม่นเด้อสองสี่เก้า
อืม
มันเป็นสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ว่าซั่นโอ
บ่แม่น อืม้
ย
อืม
ป้ามาบอกอย่างคักเลยย่านบ่ทัน
แม่นแหละเนาะ อยากให้ได้
ครับ
ซื้อห้าสิบบาท
อืม
อืม
<chuckles>
ตัวงวดก่อนก็ยังคุณคุณยายเว้าเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ได้ฮอดศูนย์ห้าเนาะ
นั่นล่ะได้ศูนย์หูบ่ได้บอกศูนย์ห้า
แม่นแต่ว่าป้าน้อย
คันบอกศูนย์ห้านำโอ๊ยบ่ได้กลับซ้ำบ่ต้องกลับ
แม่นครับป้าน้อยนั่นล่ะเป็นคน
เพิ่นว่า อืม
เว้าจังไดบุ
อืม
แต่ว่าก็ใครอยู่บอกเป็นสองเจ็ดศูนย์ตรงๆเลย
อืมอืม ใช่อยู่ยังวะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กับพอเที่ยงก็มีความมั่นใจคือกันครับเพราะว่า
อืม
คุณยายหรือว่าป้าน้อย
อืม
ได้ซื้อบ้านหลังใหม่หรือว่าศาลหลังใหม่มาให้
อืมอืม
ปู่ย่าตายายหรือว่าหลานเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเป็นหลังใหญ่กว่าเก่าหลายเติบพอแล้วครับ
อืม
ก็ได้ความสนับสนุนมาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับเพิ่น
อืม
ได้ส่งเงินมาให้เนาะประมาณ ห้าพัน บาทพอเที่ยงก็มามอบให้คุณยายคุณยายก็ไปซื้อพอดีเบิดว่าสันพอดี ห้าพัน บาท
เพิ่นก็ว่าอยู่ตั่ว โอ๊ยหลานกูบ่ได้ใช้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าจั่งตั่ว
คุณจักว่าเนาะคุณยายเนาะ
อืม ซื้อซื้อจนเบิดตั่วหลานน่ะ
บ่บ่เหลือเนาะ
บ่
อ๋อก็ซื้อของเกือบบ่พอเนาะมันสิได้ใช้
อืมบ่พออืม
อืม
บอกก็อยากได้หลังใหญ่ๆให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่หลายคน
สร้าง สร้างม้างัวควายนั่นก็ซื้อต่างหาก
น่ะ
อืม
อืม
เห็นบ่
มาสิพอ
เนาะ
อืม
เอาเอางวดนี้แล้วเนาะยายเนาะ
อืมนางรำอีกก็ต่างหาก
อืม
ขี่ข้ามาใส่เพิ่นเด้
เบิดบ่ว่าน้อยเด้อ
ยาย
แม่น
อืม
ขี่ข้ามาใส่เพิ่นได้ซื้ออยู่บ่
ซื้ออยู่ค่ะได้เบิดได้เบิดเต็มเลย
ได้เบิด ได้เบิดเพียบพร้อมเบิด
เต็มศาลล่ะ
เพิ่นม่วนว่าซั้นตั่ว
บ่
อืม
อืม
โอ้ซื้อให้ซื้อให้เอาเพิ่นขึ้นยามมื้อเช้าเสื้อเพิ่นขึ้นยามมื้อเช้ายามมื้อคืนมาดีใจว่าซั่นแม่นบ่คุณยาย
ม่วน ดีใจว่าซั้นโอ๊ยจักแม่นมันซื่อสัตย์เด้อหลานกูนี่เพิ่นว่า
อ๋อ
<laughs> ซื้อตั่วมีบ่มีก็สิหาให้ตั่ว
แนวได้บอกแล้วเนาะคุณยายเนาะ
แต่ว่าให้ออกตรงตรงเดะ
อืม
ครับ
สามตัว
อืม
หลานจั่งสิได้บอกเพิ่น
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็มีโชคเด้งวดหนึ่งหันคุณยายเพิ่นก็ได้
อืม ได้อยู่
มีโชคนำคือกันครับบ่แม่นว่ามีตั้งแต่ลูกหลานเนาะบ่แม่นว่ามีแต่
บัดนี้
เอฟซี
ลูกรักนั่นเพิ่นบ่ให้ซื้อหลายย้านแม่ป่วยแม่โซย้านแม่ตายหนีจากลูกรักน่ะ
อืม
ผมสิซื้อเองโอ๊ยเขาได้บักหลายตั่วอืมก็นี่ล่ะเขาเฮ็ดเรือนให้
โอ้ โอ้ที่เพิ่นมาเฮ็ดเรือนนี่บ่ครับ
จ้า
อ๋อ
แม่น
เฮ็ดห้องให้คุณยายครับ
แม่น
งวดละเป็นแสนสองงวดล่ะ
อืม
อืม
โอ้
งวดก่อนนี่ก็ถูกเนาะป้าเนาะ
ถูก
แม่นทั้งผัวทั้งเมียเขา
อืม
งวดก่อนนี่เอาเว้าให้ฟังแหน่ก่อนมีไงโอ้ยายอันมื้องวดก่อนนี่คุณยายบอกเพิ่นจังไดก่อนงวดก่อนนี่เพิ่นคือใด
เลข แม่นมานี่ได้อีหลีเลยนะ
งวดนี่งวดนี้มันได้หลาย
บ่งวดก่อนน่ะแหม
งวดก่อนอิหยังฮึเนาะโอ๊ยแฮ่งจำบ่
อันอันหลังสองเจ็ดศูนย์นี่นะมันอิหยัง
ค่อยนะ อืมอิหยังฮึ
ได้ยินว่าคุณยายบอกเพิ่น
อิหยังฮึ
สี่สามสามหรือว่าสี่สองสองประมาณนี้บ่
มัน นั่นล่ะ อืมประมาณมันบัดห่าบัดห่ามันออกสี่สองสองก็ได้เด้อ
เนาะ เออ
ก็ว่าอยู่เขาก็ไปใส่เอา
ครับ
แหล้ว
คุณยาย
ออกสองมันออกสองสองนั่นล่ะ
คุณยายบอก
มันออกสี่สองสอง
มันก็ออกสี่สองสองอันที่สามตัวตรงบอก
ตรงกันที่
เพิ่นเพิ่นมาบอก
สามตัวเลยนะ
อืม
แม่น
สี่สามสาม
อืม
เพิ่นบอกสี่สามสาม
มันออกสี่สองสอง
มันลดแต้มหนึ่ง
อ้าว บางทีมันลดแต้ม
อืม
เขาก็ไปลดเอาเนาะ
เขาก็ไปเฮ็ดเอา
คุณยาย คุณยายเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นมา
อืม
แบบว่าเขาซื้อขึ้นซื้อลงนะ
บอกนั่นสี่สามสามแต่ว่าระวังห้ามมันลดแต้มเพิ่นก็
นั่นแหละ อืม
อันงวด
เขาเจ้าก็ไปเสือเป็น
งวด
แต่ว่าหลักร้อยนั้น
สี่สามสามสี่สองสอง
ก็ได้แสนหนึ่ง
อยู่ที่
ครับ
อืม
โอ
งวด
้
อ๋อเนาะ
บางนี่เขาก็ได้แสนหนึ่งเขาเขาซื้อเลขแม่ใหญ่ตัวเดียวน่ะนะเขาบ่ซื้อเลขใดเขา
ได้ อืม
แม่นแม่น
ซื้อเลขแม่ใหญ่ตัวเดียว
อืม
เขาก็มีทุนหลายเขา
ใช่เขามีทุนอยู่แล้วแสนหนึ่งเขาก็ไม่ได้อีกแสนหนึ่ง
อืม อืม นี่ก็โอนเงินเข้าบัญชี
เพราะว่าอัน
เฮ็ดเรือนให้แม่ก่อนเพิ่นว่านี่
คุณยายเพิ่นบอกสี่
อ๋อ
นี่เขาเฮ็ดให้
สี่สามสามน่ะนะ
งวดนึงเพิ่นได้หลายเนาะ
แม่ใหญ่เพิ่นก็ซื้อหลายอยู่เด้แต่
อืมได้
ก็พอดีเพิ่นก็ได้
แต่เพิ่น
สมมุติ
มาเฮ็ด
บ่ซื้อสองสองน่ะนะ
ว่าเรา เราบ่ได้มีหลายตัวเราซื้อแต่เลข
เพิ่นได้มาเฮ็ดห้องให้คุณยายครับท่านผู้ชม
อืม
ใหญ่
เพราะว่าแต่กี้คุณยายเพิ่นก็อยู่มันเป็น
ทุนเรา
วันนี้งวด
อืม
คล้ายๆเรือนยกพื้นเป็นไม้นะครับ
นี้เพิ่นมาบอกสี่สอง
เออ
ท่านผู้ชมเป็นเตียง
เจ็ด
อืม
ยาม
แต่ว่า
เป็น
กลางคืน
บัดนี้
แคร่
มาบอกแม่ใหญ่
ครับ เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดห้องให้ใหม่
มันก็ออกแล้วเด้อ
อืม
แม่ให
แต่ว่าก็มีเสียงดังบลงบงเปงบลงบงเปงอยู่ครับมามื้อนี้
อืมก็เลยมานั่งอยู่ร่มนี่ล่ะร่มบักม่วงนี่ล่ะ
อืมอ้าวครับเนาะ
นอน
หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงที่เข้าใจเนาะครับเนาะ
เป็นโทรบอกพ่อเทือง
อืม
คุณยายก็บอกแล้วครับว่า
แต่เป็นคนบอก
ยั่งคือเก่าครับยั่งคือเก่าเพียงแต่ว่าเพิ่นมาเล่นน้ำซื่อๆ
อืมยังบ่ทัน
ผู้เพิ่นมีตาทิพย์ตาที่สามนั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเล่นน้ำมือแรงครับมือแรงเพิ่นบอกว่ามือแรง
มื้อแลงนี่ล่ะ แลงแน่นอน
แน่นอนครับผมคันได้มาใหม่เพิ่นก็จะรีบบอกเนาะคันบ่ได้มาก็เป็นว่า
ที่บอก ก็ตัวเก่า
สามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับ
อืม
อาจจะเสียงสับสนวุ่นวายแน่มันก็มีหลายคนหลายอย่างเนาะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดก่อสร้างอยู่ครับก็กำลังก็เลยเสียงมโลกโปกเปกแน่ก็ธรรมดาครับผมว่าคนก็อยู่น้ำกันหลายแต่ว่าคุณยายก็หนีออกมานั่งอยู่ผีครับมานั่งอยู่ห่มบักม่วงเนาะยังบ่เที่ยงได้บอกไปล่ะครับสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งนั่นคือผู้เพิ่นมีตาทิพย์ตาที่สามมาบอกคุณยายแต่ประมาณ
อืม <chuckles> เขาสร้างบ้านเออ อืม อืม หลาย อ่าเขาบอก
สามสี่มื้อล่ะครับ
ถ้าเบิ่งมันสิเปลี่ยนบ่มื้อแลงเขาสิเปลี่ยนบ่คันเขาบ่เปลี่ยนนั่นแม่นเลยล่ะ
เนาะคุณยายเนาะ ย้ำตัวเก่าในแม่เนาะคุณยายเนาะ
นั่นล่ะ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่านี่แหละคิดว่า
ตัวเก่าอืม
เพราะว่าก็เอาไปเสี่ยงมันฝันดีฝันหยังอยู่ไหม
นั่นแหละโอ๊ยฉันล่ะว่ามันสิออกเด้อเดี๋ยวนี้อืม
อืมครับผมโอ้ยสาธุเนาะท่านผู้ชมเนาะคันออกงวดนี้พอเที่ยงจะได้หาซื้อ
อืม
ใช่
อิหยังมาให้เพิ่นอีกจักอย่างสองอย่าง
ผู้ชาย
บ
มีแต่ผู้หญิงค่ะมียายแล้วก็น้องเพิ่น
่ อืม
ผลครับวันนี้ก็มาหลายครับยังลุงสวนก็มาครับลุงสวนเพิ่นก็แวะมาเล่นน้ำคุณยาย
แต่หลาน แล้วก็หลาน
ลุงสวนประฝนเนาะ
อยู่นำกันสามสาว
อันนี้ก็แม่น
โทษนะครับ
ไม่มี
ค่ะ
คุณยายน้อยยายน้อยครับเจ้าของศาล
เพิ่นมา
อืม
ปู่เจก
เล่นกับยาย
เพิ่นมาเล่นกับยายครับเพิ่นก็มาหากันดูเนาะเพิ่นว่าบ่บ่ได้ใกล้กันครับผมบ่บ่บ่ได้อยู่ไกลกันบ่ผิดบ่ได้อยู่ไกลกันก็มา
อืม อืม บ่เคยมาแล้วก็เลยมา
มาเรื่อยเนาะป้าเนาะแต่ว่าส่วนมาก
ฝากไปเคียงงัว
ส่วนมากลุงต้อมแม่นบ่เพิ่นมาได้ยินว่าฝันดีบ่
เออเพิ่นฝันดีดีเพิ่นบอกฟัง
บ่ แม่นบ่
ค่ะ เพิ่นเพิ่นไปเอาเพิ่นไปย้ายงัวเข้าห่ม
ถูกแล้วยายเพิ่นว่า
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
อืมเดี๋ยวก็เจอกันเนาะเดี๋ยวจะได้ถามลุงต้อมน้ำเนาะว่ามันขึ้นฝันดีฝันว่าจังไดแน่
ข้าวเที่ยงนำอยู่
อ๋อเอาครับผมกับพอเที่ยงก็จะว่าอีกครั้งหนึ่งก่อนจะปิดคลิปครับผมก็คือตัวเลขก็ยังเป็นตัวเก่าครับผมสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมก็ต้องรอครับผมต้องรออีกเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะมื้อเช้าประมาณจักสองโมงแล้วพอเที่ยงจะโทรมาหาคุณยายเนาะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าบ่แม่นก็คันเพิ่นบ่มาบอกก็ตัวนี้แหละ
แม่นบอกคุณยายคันเพิ่นบ่มาบอกก็คือสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ใช่ เออ นี่ล่ะ นั่นแหละ
กันเพิ่นเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็จะมาบอกคุณยายแต่แต่แต่เดือกเนาะ
บอก อืมตั้งแต่เช้า
เอาครับผมเนาะหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะเข้าใจเนาะครับเนาะที่พอเที่ยงมาติดตามคุณยายเรื่อยๆเพราะว่าอยากมาได้ความฝันอยากมาได้จากปากคุณยายเองครับว่าคุณยายได้เลขตัวเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงหรือยังคุณยายก็บอกตามตรงครับว่าคันเปลี่ยนแล้วก็คือเปลี่ยนนี่คุณยายบอกว่ายังพอได้เปลี่ยนครับกับเพิ่นมาเล่นน้ำซื่อๆก็เพียงยังเป็นตัวเลขตัวเก่าอยู่เนาะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะก็เดินทางมาหาคุณยายคู่มือละครับ กาขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อครับมันหมานกันสุขทุกคนห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับ
หมานหมานได้เยอะ
ไปละครับผมหุ่นลุงสวนกับมามื้อนี้ มาเห็นหลากหน้าหลายตาละครับมื้อนี้เนาะ